กับพ่อใหญ่กินมื้อเที่ยงเสร็จแล้วก็ออกมา
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิงกกตูมค่ะ
ตรงป่าไม้ ที่นี่นะคะ หลังจากที่พูดคุยกันไปช่วงเช้านะคะ หลังบ้านไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่พ่อใหญ่ อยู่ตรงนั้นพ่อใหญ่เล่าให้ FC ฟังหน่อยสิคะอะไรเป็นมายังไงไปยังไงค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาฟังท่านทนาย
โอเคเนาะ ตอนนี้เนี่ย
นะคะ
เจ้าที่เนี่ย ก็เดินทางกลับมาอยู่เนาะ เพราะว่าช่างตั้มกับนาทีไปกินก๋วยเตี๋ยวพอเรากินข้าวเสร็จแล้วก็ผมก็เลยมาพิจารณาที่บันทึกนะครับ คือบันทึกการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่พิมพ์ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านกกอกนะครับ เนื้อหาสำคัญเนี่ย เนื้อหาสำคัญนะ ก็คือการเข้าที่ไปตรวจพิกัดของเจ้าหน้าที่เนี่ยวันนี้มี2หน่วยเลยนะแต่ไม่รู้ว่า เป็นหน่วยเดียวกันหรือไม่แต่สรุปแล้วนะครับสรุปแล้วที่ตรงนี้นี่เป็นที่ป่าสงวนไม่ใช่ที่อุทยานนะครับ เป็นป่าสงวนทีนี้ ป่าสงวนนี่มันก็อยู่ในความดูแลของ ตอนนี้นี่มีคณะกรรมการดูแลก็คือคทช.นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนะ ผมดูนิดนึงคทช.นะครับ คือ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเป็นข้อเนาะ ข้อหนึ่งคือบทสรุปที่เจ้าพนักงาน ได้ตรวจสอบนะครับได้ คือได้อะไรอ่ะได้
ได้ไปลงพื้นที่
คือได้ลงพื้นที่แล้ว สอบสวนก็แล้วกันนะประมาณนี้
แล้วก็บันทึกข้อมูลมาเป็นฉบับนี้ใช่ไหม
พื้นที่ดินที่เรียกร้องอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูพานพิกัด 84 QE นะครับ ตัวพิกัดนี้ข้ามเลยนะครับ <laughs> จำนวนก็คือ1ไร่3งาน75ตารางวานะครับ ต
เอาไหนบอกว่า30ไร่
รวจสอบ คือก็เอาเฉพาะพื้นที่ที่ปลูก พื้นที่ที่มีการปลูก
อ๋อ
เขาไม่ชี้ว่า
เนื้อที่ทั้งไม่ได้บอกเนื้อที่ทั้งหมด
กี่ไร่ คืออย่างนี้เราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า ผู้กล่าวหาเนี่ย ผู้กล่าวหากล่าวหาว่าคนนี้นี่ซื้อขาย
อ่า
ที่ดินจำนวนประมาณ7
อ่า
ไร่ 7 ไร่ก็ว่ากันไปนะแต่เวลามาตรวจสอบนี่ที่ที่เป็นที่นาที่อะไรนี่ไม่มีการทำประโยชน์
อ่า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  อืม
มันเป็นที่เฉยๆคือไม่ได้เปลี่ยนแปลง
มันเป็นที่ว่างไว้ อ่า
แต่ที่เรา ที่ผู้ คือ ผู้ร้องเรียนนี่ มุ่งเน้นกล่าวว่าผู้ ที่เข้า มาทำประโยชน์นี่เป็นการบุกรุกเพราะฉะนั้น
อืม
ก็จะถ่ายเอาแล้วเอาพิกัดวัดแค่ตรงที่ได้ปลูกกล้วย
อืม
กับปลูกหวายนะ
ค่ะค่ะ
มันก็เลยได้เนื้อที่เท่านี้นะ
อืม
ส่วนจะทั้งแปลงคนนี้มีเท่าไหร่เนี่ยเขาไม่ได้กล่าวอย่างนั้นแต่มันจะไปอยู่ในอีก เคสหนึ่งก็คือนี่คือการสอบสวนแต่การกล่าวหานี่เขามี พื้นฐานอื่นกล่าวหาด้วยเช่นบอกว่าซื้อขายนี่เขาจะมี
อืม
คลิปเสียง คลิปเสียงเป็นวิดีโอเลยแหละนะส่วน สอบสวนแล้วป่าไม้จะเห็นด้วยกับฝ่ายที่
ไปร้องเรียน
กล่าวหาหรือว่า ฝ่ายร้องเรียนหรือว่าฝ่ายที่ถูกร้องเรียน
อ่า
เมื่อมาพิเคราะห์แล้วเขาจะเห็นอย่างไรนั้นค่อยว่ากันใหม่นะครับตัวนี้คือบทสรุปที่เขา ไปสอบสวนในวันนี้นะครับสอบสวนในวันนี้ก็พื้นที่ที่ มีการเข้าทำประโยชน์นี่1 ไร่ 3 งาน75 ตารางวานะครับ ตรวจสอบโดยรอบแปลงและแปลงข้างเคียงก็คือรอบแปลงของที่ถูกกล่าวนี่นะ
ค่ะ
ไม่มีต้นไม้นะไม่พบมีการตัดต้นไม้
ค่ะ
หรือบุกรุกแผ้วถางแต่อย่างใด ตัวนี้ก็คือ ที่ตรงนี้มันโล่งอยู่แล้วไม่มีการแผ้วถางนะครับไม่มีการตัดต้นไม้นั่นเองนะ
อืมอืม
ซึ่ง คนที่มา ดูคือมาสังเกตการเหมือนผมนี่ก็เห็นด้วยเพราะว่ามันไม่มีการถางไม่มีการตัดต้นไม้นะครับ ไม่มีการบุกรุกแผ้วถางแต่อย่างใดในพื้นที่ดังกล่าวตรวจสอบพบได้ว่ามีการปลูกกล้วยประมาณ250ต้นและหวายประมาณ
อือฮึ
2,200 ต้น
โอ้
ปลูกเมื่อต้นเดือนมิถุนายน 2566 นะครับ
ค่ะ
ข้อ 2 ตรวจสอบพื้นที่เบื้องต้นดังกล่าวอยู่ในชั้นคุณภาพลุ่มน้ำชั้น 4 ก่อนมีมติคณะรัฐมนตรี ครับตัวนี้นี่เป็นพิกัดที่เจ้าหน้าที่ บอกรายละเอียดนะว่าพื้นที่อยู่ตรงนั้น มันอยู่ในโซนไหน ซึ่งไม่สำคัญเนาะสำคัญตรง ในการสำรวจตัวนี้เนี่ยข้อ 3นี่สำคัญก็คือ ตรวจสอบแปลงข้างเคียงปรากฏว่ามีรายชื่อผู้แจ้งการครอบครอง ตาม กรอบมาตรการแก้ไขปัญหาการอยู่อาศัยและทำกินในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติคือคทช.นี่นะ มีชื่ออยู่นะนายวิน นางอรพินนี่ตัวนี้ไม่กล่าวชื่อเขาก็ได้เพราะอยู่ในนี้ก็คือโดยรอบนี้มีชื่อคนอยู่แล้ว
อืมอืมมีคนครอบครองค่ะ
ส่วนแปลงนี้เนี่ยคนครอบครองนี่ ก็ชื่อ โพนมาลัยนะแก้วสุวรรณเป็นเจ้าของที่ดินนะได้ให้ถ้อยคำว่า คือ
หมายถึงว่าเจ้าของที่ดินได้ให้ถ้อยคำว่า
ไม่ เดี๋ยว ผมอ่านเลยไปมีข้อที่4เนี่ย จากการสอบถามผู้ร้อง นาง <laughs> ผู้ร้อง สอบถามว่าสอบถามผู้ถูกร้องนะเราไม่เอาชื่อออกก็ได้เนาะ
อ่า
<laughs> ก็คือ เขาบอกว่า นางดวงเนตร เดี๋ยวนะ ให้ถ้อยคำว่าตนเองและสามีได้เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าวเนื่องจากเจ้าของที่ดินนางพลมาลัย ไม่สามารถเข้าทำกินได้เนื่องจากย้ายไปอยู่กับสามีที่หมู่บ้านอื่น เลยให้ผู้ร้องเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าวนะเนื่องจากถูกปล่อยทิ้งร้างไว้นานพื้นที่จะรกร้างและอาจถูกตัดสิทธิ์การทำกินตามเงื่อนไขของโครงการคตช.นะครับ ประกอบกับเป็น ห่วงผู้ถูกร้องว่าจะไม่ปลอดภัยเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ที่ยังไม่สิ้นสุดเพราะที่ดินของผู้ถูกร้องห่างไกลจากบ้านจึงให้เขาทำกินในที่ดินดังกล่าวส่วนประเด็นที่ว่าได้มีการซื้อขายหรือไม่ตนขอยืนยันว่าไม่ได้มีการซื้อขายแต่อย่างใดนะแล้วข้อ5ตัวนายพลมาลัยนี่ก็บอกว่า ก็ให้การเหมือนกับคนนี้ว่าไม่ได้ซื้อขายกัน
อือหือ
ประมาณนี้นะ
คือพูดง่ายๆว่า คนถูกร้องก็บอกว่าไม่ได้ซื้อเจ้าของที่ก็บอกว่าไม่ได้ขาย
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายใช่ทีนี้ตัวนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเราต้องเข้าใจอย่างนี้บางคนใน
โอเค
FC ชอบเม้นมาว่าทำไมมันไม่มีคนตำรวจลงมามากมายเหมือนคดีชัยพล
อ่าฮะ
อันนี้นี่อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานนะยังไม่ได้ชี้ว่ามีความผิดหรือไม่มีความผิด
อืม อ๋อค่ะมาหาหลักฐานข้อมูล
มาหลักฐานก่อนจะเข้าคณะกรรมการว่าแต่ข้อเท็จจริงมาอย่างนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือฝ่ายเขาเรียกว่า ฝ่ายผู้ถูกร้องนะ ให้การเนี่ยส่วนมากทุกทั้งสองคน
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ผู้ร้องนะให้เขาให้ไปแล้วไม่ได้เอามาเขียนในนี้แต่จะเอาไปพิจารณาประกอบกัน
อืม ร่วมประกอบกันค่ะค่ะค่ะ
แล้วจะสั่งว่า คือในกรอบนี้สั่งว่าอย่างไรแล้วจะแจ้งคำสั่งนี้ไปยังผู้ร้อง สมมุติว่าสั่งว่า ไม่ความเห็นมีความเห็นของคณะกรรมการว่าไม่ได้บุกรุกอย่างนี้นะ
อืม
ก็จะทำเรื่องนี้อธิบายไปให้ผู้ร้องทราบไม่บุกรุกเพราะอะไรนะ แต่ถ้าเห็นว่าบุกรุก
เอา
เขาก็จะแจ้งข้อหาทีนี้เขาก็จะไปแจ้งตำรวจนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมที่ว่าถูกจับใช่ใช่
มันจะมีอีกขั้นตอนต่อไปว่าอย่างนั้นอันนี้เป็นขั้นตอนแรกคือลงมาใช่ค่ะ
นี่ขั้นตอนแรกคือมารวบรวมพยานหลักฐานเท่านั้น
ค่ะ แล้วทีนี้ในมุมมองของนักกฎหมายเนี่ยพ่อใหญ่อ่ะเท่าที่มาฟังมาดูมาสังเกตการร่วมด้วยเนี่ย มีความคิดเห็นในแนวส่วนตัวในความคิดของผู้รู้กฎหมายนี่คือเป็นยังไง คะน่าจะเป็นไปประมาณไหน
ในความคิดผมนะ ผู้ร้องนี่ก็คือเขาร้องว่าเข้ามาบุกรุกทำกินในที่ของป่าสงวน
อ่า ค่ะ
แล้วก็ผู้ถูกร้องนี่บอกว่ามาทำกินเพราะได้รับอนุญาตจากเจ้าของ
เจ้าของค่ะ
นะครับ
เขามีความผิดไหม
มันก็ ตัวนี้ยังไม่ตอบไม่ได้เพียงแต่ว่าได้ข้อยุติในเบื้องต้นว่ามีการเข้ามาทำจริงๆ
ยังให้คำตอบไม่ได้ ว่า
ตัวนี้เป็นประโยชน์ในการพิจารณา
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าแล้วแต่มุมมองเจ้าหน้าที่ว่าจะพิจารณาว่าอย่างไรว่า
อ๋อหมาย
นี่คือการบุกรุกแล้วอย่างนี้
เหมือน
หรือนี่ไม่ใช่การบุกรุกแต่มาเข้าทำแทนคนนั้น
เจ้าของเดิม
โดยเขาอนุญาต
ค่ะ
มันก็จะมีคำสั่งมาสองอย่างนี่แหละเนาะ
อ๋อ ก็คือในตอนนี้ก็เหมือนกับว่า ผู้ถูกร้องนี่ยอมรับว่าได้เข้ามาทำกินตรงนี้
ใช่ ก็เหนือความคาดหมายอยู่นะเพราะปกติถ้าทนายคือถ้าผมข้อแนะนำผมกับผู้ถูกร้องนี่ผมจะไม่แนะนำอย่างนี้นะก็คือ
จ้ะ ในความคิดของผู้รู้กฎหมาย
<laughs> ทำก็อย่ารับนะ
ก็ไม่น่าจะรับว่าเข้ามาทำกินใช่ไหม
ถ้ารับก็รับครึ่งเดียว แต่คงมันอาจจะจนด้วยหลักฐานเนาะเพราะว่าอาจจะมีภาพมีอะไรมีคนข้างเคียงยืนยันอย่างนี้มันก็เลยเขาก็เลยไม่เสี่ยงที่จะพูดแบบนั้นไง
ครั้งนี้ก็คือ
อืม
มันอาจจะเป็นเท็จไปได้
หมายถึงว่า ต้องรอเจ้าหน้าที่
สรุปแล้วนะคะ
ตรวจสอบขั้นต่อไปถึงจะมีคำตอบใช่ไหมคะ
คือขั้นต่อไปนี่เจ้าหน้าที่น่าจะเอาของฝ่ายผู้ร้อง กับฝ่ายที่ถูกร้องนี่มาชั่งน้ำหนักกัน
มาประกอบกันค่ะ
ว่าสุดท้ายแล้วมันเข้าข้อผิดกฎหมายหรือเปล่า
มันน่าจะเป็นแบบไหนอ๋อ
เพราะว่าคนที่ร้องก็ไม่ได้ร้องต่างจากนี้คือร้องว่าเขาเข้าไปทำประโยชน์
ค่ะ
คนนี้ก็รับแล้วว่าเขาทำประโยชน์มีแต่ว่าวินิจฉัยเลยว่าเขาไปทำประโยชน์นี้ผิดไหม
อ๋อ
ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ถือว่า ได้ผลเป็นอย่างดีนะไม่ต้องแย้งกันว่าไม่ต้องไปหาว่าได้ทำหรือไม่ได้ทำเพราะเขารับอยู่แล้วว่าได้เข้าไปทำแต่เขามีเหตุผลในการเข้าแค่นั้นเองนะ
ค่ะ นี่นะคะ นี่คืออาจจะเป็นภาษากฎหมายที่ฟังแล้วหลังบ้านเองก็
อืม
คิดตามอยู่นะคะก็คือ
อาจจะงุนงงนิดหน่อย
ง งงงงนิดหน่อยเราก็ดู
แต่ในความที่เป็นนักกฎหมายก็คือจะพยายามจับประเด็นให้เราเข้าใจเราจะได้ตามคดีนี้ตามเรื่องนี้ดีกว่าไม่ได้เป็นคดีนะ
ค่ะ ต่อไป ตามเรื่องนี้ต่อไป
ตามเรื่องนี้โดยเข้าใจส่วนคนไม่เข้าใจทำไมมีการจับแบบชัยพลเนี่ยมันยังอยู่ขั้นตอนการ
โอเค ตรวจสอบ
ตรวจสอบสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับ
ข้อมูลเบื้องต้น
แล้ว คือสอบสวนนี่คือหน่วยงานที่รับผิดชอบสอบสวนไม่ใช่เจ้าหน้าที่สอบสวนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเจ้าหน้าที่สอบสวนคือแจ้งข้อหาเขาแล้วนี่ค่อยสอบสวน
ค่ะ
นะครับแต่ก่อนจะแจ้งข้อหาได้นี่ตัวเจ้าหน้าที่ที่มี ส่วนในการรับผิดชอบนี่
ค่ะ
ต้องไป แจ้งความก่อนแจ้งความร้องทุกข์ก่อนนะครับซึ่งขั้นตอนนั้นนี่มันยังไม่ถึงก่อนเขาจะไปแจ้งเขาจะสรุปในพื้นที่ก่อนว่าตกลงนี่เขาทำผิดไหม
ค่ะ
นะ
อืม
ถ้าบอกว่าทำผิดเขาก็ไปแจ้งความ
โอเค
ถ้าไม่ทำผิดเขาก็จะแจ้งเอกสารมาให้ผู้ร้องว่า ไม่เป็นการบุกรุก ส่วนเราจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่สิทธินะทีนี้
โอเคนะคะ
สิทธิเราจะทำอะไรก็แล้วแต่
อืม
หวังว่า
แล้วก็มีนักกฎหมายที่เขาจะทำอยู่
พี่ FC แล้วก็ผู้ที่ติดตามเรื่องนี้
อืม ค่ะ
จะเข้าใจนะคะก็นี้ช่วงที่รอ คุณนาทีกับ ทีมงานเพิ่นลงมาตามลงมาหลังบ้านก็อยากอัปเดตอยากถามในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าหลังบ้านกับพ่อใหญ่เดินทางมาทำอะไรที่นี่กันนะคะก็ตามนี้นะคะพี่ๆนะมีอะไรก็ติดตามในข้อมูลเรื่องนี้ติดตามไปพร้อมๆกันตอนต่อไปนะคะพี่ๆคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ค่ะโอเคขอบคุณท่านทนายนะคะที่ให้ความกระจ่างใสนะคะแก่เราก็
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม พอเข้าใจแล้วเนาะ
พอเข้าใจแล้วค่ะค่ะ
ครับผม
FC ก็คงพอเข้าใจนะคะ
เปิดไอ้นั่นให้หนูหน่อย
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ไวไฟ เอาเดี๋ยวเพิ่งเปิดก็ได้ให้มันอัพเสร็จก่อน
ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่
อัพเป็นเสร็จใช่ละ
เอาให้มันตัด
ะ